เตรียมพร้อมนะครับสำหรับรถแจก 2 คัน SMD จัดให้บอส 69
เมื่อถึงครับเดินจากแผ่นไม้โชว์พลังครับ ให้กดคู่พิเศษครับให้ทั้งคู่ครับ จับแล้ว อ๋อจับผิดนะ สวัสดีครับจากออฟโซนหนองแขม ฮาริมมิตทีน ไซโดนะบิ๊กโกเบอร์อะไรลูก
จับแล้วใช่ไหม
ไอ้หนูจับใหม่นะกระจกแน่นดีมากนะครับโอเค ฮัลโหลครับ เฮ้ยไอ้น้องอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านเหรอเดินมาหน้าเส้นเนี้ยให้เวลา2 นาทีมึงรีบวิ่งมาตรงที่กระปล่อยแว้นเนี่ยนับ1 ถึง 5 1 2 3 4ไอสัตว์ทางนี้โหไอเหี้ยเมา มึงเสพน้อยๆหน่อยนะไอสัตว์ฟันไปหมดแล้วเพื่อน
ถ่ายรูปไว้เอาที่ใช่ไหมฮัลโหล
เลิกได้เลิกนะ ฟันไปหมดแล้วอาการเริ่มแรกยากแล้ว
โอเค
ยินดีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีของเราหน่อยครับ
เสียไม่ได้
รถมันเต็มช้าไปนิด
จัดแข่งให้นะถ้าแข่งรถ
มาแล้วเหรอโดนแล้ว เบอสซิกได้นะครับจะพบกับช่างสจ109สำเพ็งช็อปนะครับในคู่พิเศษครับวันนี้แข่งแน่นอนถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรถทั้งสองคันนะครับเข้าสู่ parc fermé ครับ ขอทุกทีมโชคดีครับ Track A ครับยอดทีมจากสจ109 Track B ยอดทีมจากอิสรภาพช่างโทนอิสรภาพ เอาละครับนี่คือกองเชียร์ FC ของทั้งสองช่างครับผู้สนับสนุนทั้งสองทีมครับน้อยสำเพ็งช็อปและบอสซิกนาย ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟ ฟาว ไอ้เย็ดเฮียตื่นเต้น เย็ดเป็ดไอ้ฟาวคู่ ฟาวคู่ กองเชียร์นิ่งไว้ครับอย่าขยับออกไปไหนครับ ขอให้โชคดีครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟ พร้อมแล้ว ออกไปแล้วครับแบบนี้ดูทุกท่านครับออกไปแบบนี้ยังสูสีดูดิเอาแล้วเว้ยเอาแล้ววะโค้งหาการจุดลงไปกับอเมริกาสอต่อเลยเก้าเจอกับโทนิสภาพเลยเก้าอิสรภาพเลยเก้าอิสรภาพเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ช่างโทนช่างโทน อิสรภาพบอสซิกไฟ โทนอิสรภาพบอสซิกไฟเข้าเส้นชัยครับพี่น้อง สุดยอดยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
อ้าวงั้นปรบมือให้สจหน่อยนะ